เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเพิ่มรหัสหรือว่า code ส่วนตัวกันนะครับ แบบนี้เนาะหลายๆคนอาจเอ๊ะทำไมของตัวเองไม่มีนะครับ เพียงเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้ทำนะครับ สิ่งนี้ก็คือไม่ได้เพิ่มโซเชียลเข้าไปนั่นเองนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเพิ่มยังไง ซึ่งพอเราเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ จะ ในส่วนของระบบเนี่ยมันจะมี 2 ส่วนเนาะส่วนที่เป็นพันธมิตรกับส่วนที่เป็นเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนการชวนเพื่อนมาเป็นพันธมิตรเนาะนะครับ ในส่วนของพันธมิตรเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเราทำแล้วเราก็จะได้รหัสมานะครับ ซึ่งรหัสทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ โค้ดอันนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับคนที่เป็นสายช็อป นะครับสายช็อปสายซื้อสินค้าก็จะใช้โค้ดอันนี้ แต่ถ้าเป็นสายสร้างนะครับ สายสร้างหรือว่าการสร้างตัวแทนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญแล้วก็การรับรหัสนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม รหัสมันจะไม่เหมือนกันนะทั้ง 2 อันเนี่ยนะครับเพื่อนๆรหัสแล้วก็ลิงก์ไม่เหมือนกัน อ่ะทีนี้วิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูเลย อย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กไว้นะครับ ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือว่าใน YouTube นะครับ นายตุ๊ก Infinity 88 นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่าในระบบของตัวนี้มันจะไม่มีรหัสนะครับ มันจะไม่มีรหัสเหมือนในแอปใช่ไหมครับ ถ้าเป็นในแอปเนี่ยเห็นไหมผมจะมีรหัสนะครับ เห็นไหมจะมีรหัสเป็นรหัสแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในระบบอันนี้เนี่ยก็จะมีรหัสแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะมีรหัสโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ที่ไม่มีรหัสโผล่ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่ได้ทำการเชื่อมนะครับ ตัวระบบที่เป็นโซเชียลตรงนี้นะครับ เห็นไหมถ้าเราเชื่อมเนี่ยมันถึงจะมีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเชื่อมดูนะว่ามันจะขึ้นไหมเห็นไหมเขาจะต้องให้เราเชื่อมรหัสตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราได้รหัสมานะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเชื่อม นะครับ ตัวโซเชียลนะครับที่ เรามีผู้ติดตามนะครับ ผมแนะนำว่า ให้เราดูจากตรงนี้นะเพื่อนๆดูจากแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็การสร้างรายได้นะครับ ให้เราดูตรงนี้ เพราะอันนี้มันจะเป็นระบบของการแนะนำเพื่อนและสร้างรายได้เห็นไหมมันจะเป็นระบบของการแนะนำเพื่อนและสร้างรายได้ แล้วเราจะไม่ได้รหัสด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำการเชื่อมโซเชียลเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเลยนะ ตรงการเชื่อมนะเพื่อขอรหัสนะครับอนุญาตนะครับ เลือกอันใดอันนึงก็ได้นะครับเพื่อนๆสมมุติว่าผมจะเลือกไปที่ เดี๋ยวลองดูที่ไปที่ไหนดีไปที่ TikTok แล้วกันนะครับ ผมก็จะกดตรง TikTok นะแล้วก็กดตรงคำว่าอนุญาตครับ เห็นไหมระบบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเชื่อมนะครับเอาไว้กับช่อง TikTok อันไหนนะครับ มันก็จะขึ้น TikTok อันนั้นมาให้เราแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับ เราก็เลือกที่จะเชื่อมไปได้เลย แต่ว่าจะเชื่อมตรงนี้ได้ ผมแนะนำว่าช่องที่เราจะเอามาเชื่อมนะ ต้องมีผู้ติดตามเกิน 1,000 คนขึ้นไป ถึงจะดีนะครับ ถึงจะดีนะ อย่าต่ำกว่า 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้น 1,000 คนขึ้นไปถือว่าดีนะครับอ่ะต่อไปผมก็จะทำการดำเนินการต่อครับ กดตรงคำว่าดำเนินการต่อครับ ระบบของเขาก็แน่นอนจริงนะครับอ่ะเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบเห็นไหมเพื่อนๆจะแบ่งออกเป็น 2 แบบแบบที่1เนี่ยเป็นแบบของเรื่องของคูปอง ใช่ไหมครับ ที่เราเอาไว้เชิญคนเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของการทำพันธมิตรนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการรับคูปอง ซึ่งรหัสไม่เหมือนกัน เห็นปะรหัสไม่เหมือนกัน พันธมิตรเนี่ยจะรหัสหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะงงแล้วแหละว่า แล้วเราจะทำยังไง เพราะว่าเนี่ยรหัสมันไม่เหมือนกันเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเน้นชวนคนเข้ามาสมัครทำพันธมิตรเนี่ยให้เราใช้รหัสทำพันธมิตรเนาะอะไรเงี้ยโอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วเรากดยอมรับครับนี่ไงนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะเพิ่มรหัสนะครับหรือว่าโค้ดส่วนตัวได้แล้วนะครับผมก็ตอนแรกผมก็ลืมทำเหมือนกันนะครับแต่ก็ ไปทำเอาไว้แล้ว นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูแล้วกันทีนี้ก็ฝากนะครับแล้วในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆใครทำแล้ว มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมีอะไรแนะนำกัน เพื่อนๆก็แนะนำแล้วก็ทักทายบอกกันนะครับเพราะว่าระบบของตัว Temu เองเนี่ยมันยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็เนี่ยตอนนี้มันมี2ส่วนก็คือส่วนนี้คือส่วนที่เป็นพันธมิตรเนาะกับส่วนที่เป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเชิญส่วนไหนเท่าที่ผมสังเกตส่วนนี้เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของสายช็อปส่วนนี้น่าจะเป็นในส่วนของสายสร้างนะครับหรือว่าสายขยายสาขานั่นเองนะก็ลองเลือกดูใครเป็นสายขยายก็ใช้ลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนใครเป็นสายช้อปปิ้งก็ใช้อันนี้นะครับจริงๆผมมองว่าน่าจะใช้ได้ทั้งสองอันแต่ว่าคอมมิชชั่นมันต่างกันไง นะครับโอเคไหมอ่ะลองไป ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สามารถสมัครนะครับได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าจะสมัครจาก QR code ที่ผมวางไว้ให้ก็ได้นะครับ